อัปเดตพยากรณ์อากาศล่าสุดวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนรายจังหวัดให้ทั่วไทย อัปเดตรายอำเภอของภาคอีสานและภาคใต้ฝั่งตะวันออก ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ในขณะที่ลมตะวันตกในระดับบนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ค่ะ เรามาเช็คเรดาร์ตรวจฝนกันเลยนะ รายจังหวัดทั่วไทย มีกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดมุกดาหาร ถัดมามาเช็คในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนค่ะสำหรับอีสานตอนบนตรวจกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเลิงนกทาอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรค่ะ อีสานตอนล่างตรวจพบกลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตสปปลาว กลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตรวจพบกลุ่มฝนอ่อน ถึงปานกลางปกคลุมบริเวณอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองยะลา รามันจังหวัดยะลาศรีสาคร ระแงะ สุขิริน แว้ง สุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสค่ะ และอีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงข้างหน้าคาดว่ากลุ่มฝนมีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้นะ ไปละจ้า บ๊ายบาย